ศักดิ์ศรีนิดนึง ล้างรถคนเดียวต้องล้างล้อก่อนนะครับ ล้างล้อก่อน จะได้ไม่เป็นคราบน้ำที่ตัวรถ
อาจารย์ชาติแกล้างไม่บ่อยนะครับ แค่วันละครั้งเองครับ
อันนี้ล้างฝุ่นเฉยๆ
คือ อาจารย์วิชาติจริงๆแล้ว concept ของอาจารย์ก็คือว่าไม่ รถสะอาดเนี่ยเป็นผลพลอยได้ แต่สิ่งที่ได้ขึ้นมาก็คือว่า เหมือนการออกกำลังกาย เพราะว่าจะได้ให้ร่างกายเนี่ยจดจำว่าการล้างรถเนี่ยจะต้องมีการก้มมีการเงย มีการยืนนะครับ
จบ นี่คือนี่หลักสูตรแบบอย่างง่าย ก็คือลูบฝุ่นธรรมดาเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ลูบไป หลังเลิกงานแล้วก็ ลูบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออกกำลังกาย
นี่ง่ายที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ลูบฝุ่นรถก็ไม่ได้เลอะ
ครับ
หน้าฝนด้วย แล้วก็ลูบฝุ่นมันง่ายๆไป
อยากจะทราบว่าถ้าอาจารย์ซื้อ
เสร็จแล้ว
H1 ซื้อเอาผาดมา อาจารย์จะล้างเองหรือเปล่า
ใหญ่มาก นี่เราก็ล้างสีรถเสร็จแล้วเราก็มาล้างบันไดเพราะมันสกปรกเอาไว้ล้างสุดท้ายเลย ไม่งั้นเดี๋ยวฟองน้ำมีทรายเสร็จแล้ว แล้ว